ปู่แอดจนตมาแล้ว ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ปู่แอดจนตขอเสนอ รู้รอบโลกกับปู่แอดประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน เกาหลีเหนือยังกร่าง โว ซัดขีปนาวุธกว่า แปดสิบ ลูกในสัปดาห์เดียว จำลองเป้าเป็นสหรัฐและเกาหลีใต้ กรุงเคียฟอยู่ในความมืดชาวยูเครนไม่มีไฟฟ้าประปาใช้ เพราะรัสเซียโจมตีสาธารณูปโภคของประชาชน สถานการณ์ในสมรภูมิประจำวันยุทธการในสนามรบเกิดอะไรขึ้น การสูญเสียประจำวันของกองทัพรัสเซีย ปูตินขนทหารรัสเซียไปตายร่วมแสนแล้วสงครามครั้งนี้จะจบอย่างไร ข่าวเก็บตกจากสมรภูมิ ญี่ปุ่นจัดสวนสนามกองเรือ สิบสอง ชาติ วันนี้ เป็นข่าวรอบโลกเลยนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เกาหลีเหนือโว ยิงขีปนาวุธสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์เดียว แปดสิบ ลูก พร้อมขู่โจมตีฐานทัพสหรัฐและเกาหลีใต้ คิมจองอึนไม่ธรรมดาแล้วแบบนี้ยั่วยุเรื่องดีเหลือเกิน ข่าวดังกล่าวรายงานโดย Workpoint Today สำนักข่าวกลางเกาหลี เค ซี เอ็น เอ สื่อของเกาหลีเหนือ เผยแพร่รายงานเกี่ยวกับการทดสอบขีปนาวุธครั้งล่าสุดของรัฐบาลเปียงยางสัปดาห์ที่แล้ว อ้างว่ามีการยิงทดสอบไปมากกว่า แปดสิบ ลูกในช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด ที่ผ่านมา เพื่อจำลองสถานการณ์ ฝึกโจมตีเป้าหมายในสหรัฐและเกาหลีใต้ เค ซี เอ็น เอ ระบุ ปฏิบัติการซ้อมรบของกองทัพประชาชนเป็นการตอบสนองโดยตรง ต่อการยั่วยุอย่างชัดเจนของสหรัฐและเกาหลี ที่ร่วมกันซ้อมรบในปฏิบัติการ Vigilant Storm บริเวณคาบสมุทรเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว การฝึกซ้อมรบของเกาหลีเหนือเป็นการจำลองสถานการณ์โจมตีฐานทัพอากาศของศัตรูและเป้าหมายทางอากาศในระดับความสูงระยะทางต่างกัน เพื่อทำลายความกระหายสงครามของศัตรู ปฏิบัติการทหารของเราที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เป็นคำตอบที่ชัดเจนว่ายิ่งศัตรูมีความเคลื่อนไหวที่เป็นการยั่วยุมากขึ้นเท่าไหร่เราจะตอบโต้พวกเขาอย่างเต็มที่และไร้ความปราณีมากขึ้น การเปิดเผยดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว กองทัพเกาหลีใต้และญี่ปุ่นออกมาเปิดเผยว่าเกาหลีเหนือได้ยิงทดสอบขีปนาวุธ และกระสุนปืนใหญ่หลายร้อยนัดลงสู่ทะเล มีขีปนาวุธอย่างน้อยหนึ่งลูกถูกยิงเข้าไปในน่านน้ำของเกาหลีใต้เป็นครั้งแรก ส่งผลให้เกาหลีใต้ตัดสินใจใช้เครื่องบินขับไล่ยิงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นสามลูกข้ามไปตกในทะเลตะวันออกฝั่งเกาหลีเหนือเป็นการตอบโต้ ขณะเดียวกันการระดมยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือยังเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลของสหรัฐและเกาหลีใต้ ว่าเกาหลีเหนืออาจเตรียมทดสอบนิวเคลียร์ในช่วงเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐที่จะจัดขึ้นในวันที่แปดพฤศจิกา หลังจากที่ก่อนหน้านี้คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือได้ออกมาประกาศชัดเจนว่า สถานะรัฐนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเป็นสิ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้ พร้อมยืนยันว่าจะเดินหน้าพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต่อไปเพื่อป้องกันประเทศจากภัยคุกคามของศัตรู นี่คือสิ่งที่ ต้องบอกว่าโลกจับตาดูตลอดเวลาว่าคาบสมุทรเกาหลีอะไรจะเกิดขึ้นมันจะเปี้ยงป้างขึ้นมาวันไหน นายกเทศมนตรีกรุงเคียฟประกาศเตือนให้ประชาชนเตรียมรับมือ ไม่มีไฟฟ้าประปาใช้หลังรัสเซียโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นอย่างต่อเนื่อง เป็นประกาศเตือน จากนายกเทศมนตรีของกรุงเคียฟ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าวิกตอรีคิสโก นายกเทศมนตรีกรุงเคียฟได้ออกมาเปิดเผยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กรุงเคียฟกำลังพยายามทำทุกวิถีทางให้ประชาชนมีไฟฟ้าและน้ำใช้ได้มีการวางแผนกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นโดยจัดเตรียมศูนย์พักพิงไว้ราว หนึ่งพัน จุดทั่วเมือง ศัตรูกำลังทำทุกทางให้เมืองของเราปราศจากความอบอุ่นไม่มีไฟฟ้าน้ำประปาในการดำรงชีวิตหรือพูดง่ายๆว่าต้องการให้เราทุกคนตาย นี่คือภารกิจของพวกเขา เราจะรับมือกับสถานการณ์นี้ได้มือเพียงใดขึ้นอยู่กับเราเตรียมความพร้อมมากแค่ไหน นี่ไม่ใช่สงครามนี่เป็นการก่อการร้ายคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ พร้อมแนะนำให้ชาวกรุงเคียฟพิจารณาไปอยู่กับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่อยู่อาศัยนอกเมืองชั่วคราวหากต้องเผชิญกับไฟฟ้าดับหรือไม่มีน้ำประปา คลิชโกยังเตือนให้ประชาชนสามล้านในกรุงเคียฟกักตุนสิ่งของที่จำเป็นทั้งน้ำดื่มแบตเตอรี่อาหารเสื้อผ้าให้ความอบอุ่น เนื่องจากเกิดโอกาสที่จะเกิดไฟฟ้าดับทั่วเมืองมีความเป็นไปได้ คำเตือนของนายกเทศมนตรีเกิดขึ้นหลังจากรัสเซียเดินหน้าโจมตีทางอากาศ มุ่งเป้าทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้โครงข่ายโรงไฟฟ้าที่สำคัญได้รับความเสียหายอย่างหนัก จนทางการต้องตัดไฟในบางช่วงเวลาเพื่อให้ระบบที่อยู่สามารถทำงานได้ไม่หนักเกินไป สถานการณ์ที่สร้างความท้าทายอย่างหนักให้กับยูเครนกำลังเข้าสู่ฤดูหนาว ซึ่งปกติมีอุณหภูมิต่ำกว่าถึงขั้นติดลบ ได้รับการเปิดเผยจากรัฐบาลยูเครน ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของรัสเซีย ตอนนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับระบบไฟฟ้าไปแล้วกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ประชาชนมากกว่า สี่ล้านห้าแสนคน ต้องใช้ชีวิตอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้ สำหรับการรบในสมรภูมิประจำวันนั้น พลโทดอกเตอร์พงศกรรอดชมพูได้โพสต์ว่าการรบในยูเครน วันนี้แนวหน้าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่จำนวนผู้เสียชีวิตยังสูงเช่นเดิม รัสเซียเหมือนจะถอยไปจัดกำลังใหม่ทั้งในลูฮันและเคอร์ซอน ยังไม่ทราบว่าความจริงเป็นอย่างไร จนกว่าจะเข้าพื้นที่ครับ ในดินแดนรัสเซียที่กากบาทสีแดงในเมืองเกิดการระเบิดขึ้น ทางรัสเซียยังไม่ได้แถลงอะไร มาที่ลูฮัน แนวหน้าเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย ตรงด้านในใกล้เมืองสวาโทฟ รัสเซียทำลายทางรถไฟ น่าจะเป็นการกีดขวางการลุกของยูเครน แต่รัสเซียเองก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน ที่ตรงแหลมนี้มีการประทะดุเดือดมาก น่าจะสูญเสียทั้งสองฝ่ายไม่ใช่น้อย ลงมาที่บลัคมุต ภาพแนวเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้ยูเครนบุกได้มากขึ้น ส่วนด้านล่างลงมารัสเซียยังติดอยู่กับที่ไม่สามารถบุกได้อีก ที่ซาโปริเซียทางตอนใต้ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เริ่มเดินเครื่องใหม่หลังจากหยุดไปสองวัน คราวนี้ส่งกระแสไฟฟ้าให้ทหารรัสเซียในพื้นที่และไครเมีย ที่เคอร์ซอน ทหารยูเครนพร้อมบุกโดยใช้รถขนาดเบาติดอาวุธ ซึ่งคล่องตัวมากกว่ายานเกราะมาก ตรงปลายแหลมที่รัสเซียขนบังเกอร์เข้าไปจำนวนมาก มีรายงานระเบิดและมีไฟติดขึ้น ซาโปริเซียมีการวางสนามเพาะไว้สามแนว ตามที่ได้รายงานไปแล้ว หากหมายถึงว่าเสียเคอร์ซอน ก็ยังเหลือซาโปริเซียที่เหลืออยู่ ข้าราชการในเคอร์ซอนทำการอพยพ มีการลงคลิป ส่วนความสูญเสียประจำวันนั้น พงศกรรอดชมพูได้รายงานว่า การสูญเสียประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน ทหารเสียชีวิต ห้าร้อยสามสิบ นาย น่าจะเป็นที่ลูฮันที่เป็นทหารใหม่เสียส่วนใหญ่ รถถัง หก คัน ยานเกราะ สิบเก้า คัน รถขนส่ง แปด คัน ปืนใหญ่ หนึ่ง กระบอก และโดรนอีก เจ็ด ลำ และต่อคำถามว่าสงครามจะยุติเมื่อไหร่นั้น สำหรับข่าวเก็บตก ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แถลงว่าขณะนี้มีพลเรือนมากกว่า สี่ล้านห้าแสนคน ไม่มีไฟฟ้าใช้เนื่องจากการโจมตีของรัสเซีย ในวิดีโอที่ประธานาธิบดีแถลง ได้กล่าวว่าขณะนี้มีสถานการณ์ที่เป็นความยากลำบากที่กำลังเกิดขึ้นในกรุงเคียฟและพื้นที่โดยรอบ ในขณะที่ตุรกีไม่อนุญาตให้เรือรบรัสเซีย ผ่านช่องแคบบอสฟอรัส เข้าสู่ทะเลดำ เรือวาริยากและแอชมิรัลทิบรัสต้องจอดรออนุญาตเพื่อจะผ่านเส้นทางดังกล่าว มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตถูกบังคับให้กลับไปฐานทัพเรือที่วลาดิวอสต็อก นี่คือข่าวเก็บตกประจำวัน สำหรับการวิพากษ์วิจารณ์สงครามรัสเซียยูเครน แทบจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสายตาชาวโลกมองปูตินประธานาธิบดีรัสเซียแบบนี้ ปูตินพาคนวัยทำงานของรัสเซียมาตายมากกว่าหนึ่งแสนคน เอาเงินของชาติจำนวนมหาศาลมาเททิ้ง ยอมสูญเสียชื่อเสียงของประเทศในสังคมโลก สูญเสียตลาดพลังงานในยุโรป ในระบบเศรษฐกิจทั้งหมด เพียงแค่พื้นที่ในวงสีแดงนี้ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับสัดส่วนของประเทศรัสเซียทั้งหมดตอนนี้ ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ถามว่าต้องการพื้นที่เหล่านี้ไปเพื่ออะไร แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง จบสิ้นหมดสำหรับรัสเซีย เศรษฐกิจประเทศพังทลาย ชื่อเสียงเกียรติภูมิย่อยยับ ถูกประณามในสหประชาชาติ ทั้งหมดทำไปเพื่ออะไร แล้วสงครามนี้จะยุติอย่างไร แล้วปูติน จะเป็นยังไงต่อไปต่อในอนาคต สำหรับทิศทางของสงครามต่อไปนั้น ไทยอารยสกุลได้โพสต์ว่าหากยุติสงคราม ปูตินจะหมดอำนาจ ปูตินเขาหวังว่า จะมีทหารเกณฑ์ที่ระดมใหม่ที่บางส่วนรอดตาย และกลายเป็นทหารผ่านศึกที่มีประสบการณ์หลังผ่านหน้าหนาวไปแล้ว ทหารส่วนนี้จะเป็นกำลังสำคัญต่อไป แนวคิดของรัสเซียนั้นไม่ได้สนใจพลทหารมากนัก เรียกว่าเป็น cannon fodder ใช้แล้วทิ้ง หรือเป็นเหยื่อกระสุนปืนใหญ่ตายก็ตายไปนั่นแหละ เขาก็เกณฑ์ทหารเพิ่มได้ไม่สนใจชีวิตของพลทหาร หากทฤษฎีปูตินถูกต้องทหารที่เกณฑ์มาสามแสนอาจเหลือรอดในสงคราม กลับไปหลังฤดูหนาวราวๆหนึ่งแสนคน อีกสองแสนต้องตายบ้างบาดเจ็บบ้างเป็นเชลยศึกบ้างก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้ทหารชำนาญศึกหนึ่งแสนคนในฤดูร้อนปีหน้า ตอนนี้ปูตินคงรู้แล้วว่าไม่ชนะสงครามแน่นอน แต่การยุติสงครามเท่ากับยุติอำนาจของปูตินด้วย อาจทำให้อยู่ไม่ได้ถูกโค่นล้ม เพราะตอนนี้มีแต่พวกนิยมขวาจัดเท่านั้นที่สนับสนุนปูติน หากสงบศึก ขวาจัดชาตินิยมเหล่านี้จะไม่เอาปูติน พวกอื่นๆก็ไม่เอาอยู่แล้ว ไหนจะทหารกลับจากสงคราม ญาติทหารที่ตายไป ดังนั้นหากยุติสงครามปูตินพังแน่ การทำสงครามต่อไปเพื่อรักษาอำนาจปูตินต่อจึงเป็นสิ่งจำเป็น ตอนนี้ไม่ใช่สงครามเพื่อลุกลาน แต่เป็นสงครามเพื่อรักษาอำนาจ ทางเดียวที่สงครามจะยุติ ยูเครนต้องขับทหารรัสเซียออกพ้นดินแดน หรือกองทัพรัสเซียแกล้งถอยไปเอง เพื่อรักษากองทัพไว้ไม่ให้พังตามปูติน สำหรับปูตินแล้ว ตอนนี้รบอย่างไรก็ได้ไม่ให้สงครามหยุด อนาคตไปตายเอาดาบหน้า เห็นทิศทางว่าเมื่อเป็นแบบนี้ ทหารเป็นแสนๆต้องจบชีวิตต้องพิการ เห็นทหารบางคน นอนอยู่ในสนามเพาะ ปรากฏว่าโดนระเบิดที่ใช้โดรนทิ้งลงไป หยิบระเบิดว่างแล้วก็นอนต่อแบบไม่รู้ไม่ชี้ แล้วระเบิดก็ลงใหม่ตายคาที่ เห็นแล้วก็น่าอเนจอนาถใจ ชีวิตที่เหมือนไม่ใช่ชีวิตไม่มีคุณค่าใดๆในสายตาของปูติน ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพจัดสวนสนามทางทะเล โดยมีกองเรือ สิบสอง ประเทศเข้าร่วม รายงานข่าวจากเกียวโดนิว สำนักข่าวอาเซียนนำเสนอ กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นได้จัดให้มีการสวนสนามกองเรือรบระหว่างประเทศ โดยมีกองทัพเรือเกาหลีใต้เข้าร่วมในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ภายหลังเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธนำวิถีอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลของญี่ปุ่นกล่าวว่ามีเรือรบ สิบสอง ประเทศ สิบแปด ลำเข้าร่วม ซึ่งรวมทั้งออสเตรเลีย แคนาดา อินเดีย สหรัฐอเมริกา ขณะที่เครื่องบินรบมีฝรั่งเศสสหรัฐเข้าร่วมพิธีดังกล่าว เรือและเครื่องบินจำนวนมากรวมตัวกันที่อ่าวซางามิ นอกจังหวัดคานากาวะ โดยมีนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นเป็นประธานตรวจพลกองเรือ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกล่าวว่า ญี่ปุ่นยังไม่สามารถยอมรับการลุกรานยูเครนของรัสเซีย โดยกล่าวว่าความพยายามฝ่ายเดียวในการเปลี่ยนแปลงสถานะที่เป็นอยู่ด้วยกำลัง เช่นการลุกรานยูเครนจะต้องไม่เป็นที่ยอมรับในส่วนใดของโลก นายคิชิดะไม่ได้กล่าวถึงจีนโดยตรงเพียงแต่กล่าวว่า สภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงรอบๆประเทศของเรา ซึ่งรวมทั้งทะเลจีนตะวันออกทะเลจีนใต้กำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการเตรียมพร้อมรับมือกับความคุกคามใดๆ และให้คำมั่นว่าจะเพิ่มกำลังรบขึ้นอีก เพื่อขยายขีดความสามารถในการป้องกันตนเองของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพจัดงานสวนสนามทางเรือเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเล ซึ่งหลังจากงานพิธีจะมีการฝึกซ้อมรบ ที่เน้นภารกิจการค้นหาและการกู้ภัยในวันที่ หก และวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ การมีส่วนร่วมของเกาหลีใต้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อประธานาธิบดียุนซอกยอนผู้นำเกาหลีใต้ พยายามพัฒนาความร่วมมือการป้องกันประเทศไตรภาคีกับสหรัฐและญี่ปุ่น รวมถึงการแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวต่อเกาหลีเหนือ ในกรณีการยิงขีปนาวุธอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาในปี สองพันสิบเก้า ญี่ปุ่นไม่ได้เชิญเกาหลีใต้ให้เข้าร่วมการสวนสนามทางทะเล แต่ในที่สุดครั้งนั้นถูกยกเลิกก่อนเนื่องจากพายุไต้ฝุ่น ทั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ได้จมดิ่งสู่ระดับต่ำสุดในรอบหลายทศวรรษ ภายใต้การนำของนายยุนมุนแจอิน ในเรื่องข้อพิพาทที่เกิดขึ้นจากการปกครองอาณานิคม คาบสมุทรเกาหลี ของญี่ปุ่นในช่วงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด รวมถึงการเรียกร้องค่าชดเชยจาก เกาหลีใต้เกี่ยวกับการใช้แรงงานในช่วงสงคราม ความร่วมมือการป้องกันประเทศทั้งสองพันธมิตรด้านความมั่นคงของสหรัฐในภูมิภาคก็แย่ลงเช่นกัน เนื่องจากกองทัพเรือเกาหลีใต้ ถูกกล่าวหาว่าล็อกเรดาร์ควบคุมการยิงสู่เป้าหมายเครื่องบินรบ เอ็ม เอส ดี เอฟ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ญี่ปุ่นได้เชิญจีนเข้าร่วมการสวนสนามกองเรือ กระทรวงกลาโหมกล่าว แต่ท่ามกลางความสัมพันธวิภาคี ที่ตึงเครียด ปักกิ่งได้แจ้งให้โตเกียวว่าจะไม่เข้าร่วมกิจกรรมทางเรือ แม้กล่าวว่าจะเข้าร่วมการประชุมวิชาการนาวีแปซิฟิกตะวันตกสองวันที่โยโกฮาม่าตั้งแต่วันจันทร์ การประชุมดังกล่าวจะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพเรือ เกือบ สามสิบ ประเทศรวมทั้งผู้สังเกตการณ์ เพื่อหารือเกี่ยวกับความมั่นคงทางทะเล ญี่ปุ่นได้ส่งคำเชิญไปยังประเทศสมาชิกในการประชุมสมัชชาทางเรือที่จัดขึ้นทุกสองปี เพื่อเข้าร่วมการสวนสนามทางทะเล แต่ภายหลังได้ถูกยกเลิกคำเชิญไปยังรัสเซียหลังลุกรานยูเครนตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ที่ผ่านมา นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ญี่ปุ่น ซึ่งต้องบอกว่าเป็นยักษ์กลับทางด้านการทหารเริ่มเริ่มขยับตัวแล้วนะครับต้องติดตามดูอย่ากระพริบตาต่อไป คริสโนมาซูติรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซีย ชี้รัฐบาลพม่าต้องรับผิดชอบต่อแผนสันติภาพที่ขาดความคืบหน้า รายงานข่าวจากรอยเตอร์สำนักข่าวอาเซียนนำเสนอ รัฐบาลทหารพม่าต้องรับผิดชอบต่อการขาดความคืบหน้าในแผนสันติภาพที่ตกลงไว้กับอาเซียน รัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียกล่าวโดยเสริมว่ากลุ่มภูมิภาคอาเซียนได้ดำเนินการในส่วนของกลุ่ม ในความพยายามที่จะยุติการสู้รบในประเทศเมียนมา สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรียกร้องให้พม่าดำเนินการตามแผนสันติภาพที่เคยเห็นพ้องกันไว้เมื่อปีก่อนที่จะยุติความรุนแรง ที่ทวีขึ้นนับตั้งแต่กองทัพได้โค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แผนดังกล่าวได้ตกลงกันไว้เมื่อ สิบแปด เดือนก่อนยังรวมถึงการมีส่วนร่วม ในการเจรจาอย่างสร้างสรรค์และการเข้าถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และผู้แทนพิเศษของอาเซียน เรตโนมาซูตีรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซีย ที่มีกำหนดดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มภูมิภาคในปีหน้ากล่าวกับรอยเตอร์ว่าการกล่าวโทษต่อการขาดความคืบหน้าอยู่ที่รัฐบาลทหาร การวิพากษ์วิจารณ์ไม่ควรมุ่งเป้ามาที่อาเซียน พวกเขาควรมุ่งเป้าไปที่รัฐบาลทหารเมียนมาถ้าจะพูดว่าใครควรรับผิดชอบใครล้มเหลวนั่นไม่ใช่เราไม่ใช่อาเซียน เราทำในส่วนของเราแล้วเรตโนมาซูดีให้สัมภาษณ์ รัฐบาลทหารมาไม่ได้ตอบสนองต่อคำเรียกร้อง ที่ขอความเห็นก่อนหน้านี้ได้กล่าวโทษการขาดความคืบหน้าเกี่ยวกับความไม่มั่นคงในประเทศและโรคระบาด ประเทศต่างๆในอาเซียนกำลังทำเสนอคำแนะนำชุดใหม่ เกี่ยวกับการดำเนินการตามแผนสันติภาพก่อนการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนในสัปดาห์หน้า เราอำนวยความสะดวกในการเจรจาระดับชาติที่จะนำพม่าออกจากวิกฤตทางการเมือง และเรารู้ว่าใครสามารถแก้ไขปัญหาพม่าได้นั่นคือชาวพม่าไม่ใช่บุคคลภายนอก อาเซียนมีนโยบายไม่แทรกแซงกิจการอธิปไตยประเทศสมาชิกมาอย่างยาวนาน แต่เผชิญกับการเรียกร้องของนักเคลื่อนไหวให้เพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลทหารเมียนมา สัปดาห์ที่ผ่านมายังมีความกล่าวว่ามุ่งมั่นต่อฉันทามติสันติภาพห้าข้อแม้ว่าความไม่พอใจในหมู่สมาชิกจะเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับความรุนแรงที่ทวีความรุนแรงขึ้นในเมียนมา ที่รวมถึงการโจมตีทางอากาศต่องานคอนเสิร์ต และการประหารชีวิตนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย การตอบสนองต่อการประชุมสัปดาห์ก่อนของอาเซียนโฆษกรัฐบาลทหาร ได้กล่าวโทษขบวนการต่อต้านติดอาวุธสำหรับความรุนแรงที่เกิดขึ้นและยังกล่าวว่าแรงกดดัน ในการกำหนดกรอบเวลาจะสร้างผลกระทบในแง่ลบมากกว่าแง่บวก นี่คือความ คืบหน้าของเรื่องของ สันติภาพในเมียนมาที่ยังอยู่เหมือนกับว่าห่างไกลเหลือเกิน และคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายคลิปนี้ไม่มีปู่แอดขอบ่น ใครอยากชมอยากฟังปู่แอดขอบ่นให้ชมคลิปก่อนหน้านี้หรือกดลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนอง ของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหนำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหาตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
เอ่อจะต้องเข้าคุกนะครับ แต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิต มันต้องแลกด้วยอิสรภาพ มันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากัน ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับ
ให้ได้ค้นหา
ผมคิดว่า
ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลย เราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้ เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับ สิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ